อย่างตอนนั้นนะคะมาแบบโอ้โหแบบ มาแบบ ช่วงขาลงเนี่ยคือโอ้โหมันก็ลงจริงนะแทบจะไปต่อไม่ได้ งานเสียหายงานพังรื้อถอนทั้งหมดเอาทำลงใหม่ขาดทุนซ้ำแล้วซ้ำอีกเจ๊งแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกงานเสียหายซ้ำแล้วซ้ำอีกปิดหนี้ติดสินไม่มีเงินจ่ายลูกน้อง นะคะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าในส่วนของตรงนั้นนะคะคือเรามองว่าเอ๊ะปัญหาคือมันเล็กกว่าใจเรานะคะเรามีใจที่ใหญ่กว่าเรามีความเชื่อว่าเราจะต้องสามารถผ่านปัญหาตรงนั้นไปได้และสุดท้ายนะคะปัญหาตรงนั้นก็ผ่านไปได้จริงๆ นะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่านะคะว่าเวลาเจอปัญหาหรือเวลาเจอขาลงเนี่ยก็อย่าเพิ่งหยุดนะคะให้เราเอามาคิดวิเคราะห์แล้วก็แก้ไขนะคะในส่วนของตรงนั้นหรือว่าเราก็อาจก็มีอีกเทคนิคนึงนะคะที่เอ๊ะทำไมมันผ่านปัญหานี้ไปได้อย่างเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองคลิปดีๆมีสอนเยอะแยะมากมาย ดูคลิปพัฒนาตัวเองดูคลิป นู่นนี่นั่นเพื่อสร้างความรู้ให้กับตัวเราเองปัญหาตรงนี้มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี รู้สึกโคตรท้อ มันเหนื่อยแล้วนี่มันท้อแล้วนี่มันไม่เหลืออะไรแล้วนี่มันไม่โอเคแล้วนะคะ ก็ธุรกิจนะคะอย่างเช่นเนี่ยทำพื้น3มิติมานะคะก็โหปัญหาค่อนข้างเยอะมากนะคะมีปัญหาหลายๆอย่างเกี่ยวกับงานพื้นลูกค้าด่าบ้างแหละลูกค้า complain บ้างแหละลูกค้าคอมเมนต์บ้างแหละนะคะงานไม่เรียบร้อยพื้นไม่สวยไว้เก็บรายละเอียดไม่ดี เลอะเปอะเปื้อน ทางเดินขึ้นลงเหนียวเหนอะหนะนะคะโอ้ยโดนมาทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับในส่วนของการทำพื้น3มิติ แล้วรู้สึกแย่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะคะหลายๆธุรกิจเนี่ยก็ จะมีปัญหาในลักษณะนี้นะคะแต่ที่อยากจะบอกกับทุกคนเลยนะคะก็คือเราจะต้องกัดไม่ปล่อย คอมเมนต์ที่ complain เราเพื่อให้เราไปพัฒนาและก็ปรับปรุงจนเรา ทำงานให้มันดีขึ้นนะคะอย่างปัญหาที่เราเคยเจอเนี่ยเจอมา108,900นะคะลองผิดลองถูกมาเพื่อให้ตัวเองรู้ก็ทำมานะคะแล้วก็นำปัญหาแล้วก็บทเรียนต่างๆเนี่ยมาพัฒนาปรับปรุงให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยไปต่อได้นะคะ7ปีที่แล้วนะคะก่อนหน้านี้เราเองนะคะก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านการทำพื้น3มิติเลยคือจบด้านอุตสาหกรรมมานะคะก็มีความรู้ทางด้านอุตสาหกรรมมานะคะ ซึ่งก็ไม่คิดนะคะว่าตัวเองจะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับพื้น3มิติได้นะคะ แต่ด้วยความรักความชอบแล้วก็ความเชื่อว่าเราจะต้องทำได้นะคะ มันก็ทำให้เรา ประสบผลสำเร็จทางด้านของธุรกิจได้นะคะ นั้นเนี่ยวัน7ปีก่อนหน้านี้คือเรามาจากศูนย์เลยนะ เราไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย ทีนี้เราก็มาลองผิดลองถูกเจอปัญหาเพียบไปหมด เจอลูกค้าหลากหลายแนว เจอการคอมเมนต์ การ complain ปัญหาในการทำงาน เกิดขึ้น ปัญหาในการทำงานเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ในสิ่งที่เราทำนะคะ เราไม่ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ แต่แค่ขอให้เราให้ดีกว่าเมื่อวาน ก็เพียงพอแล้ว อย่างวันนี้ได้เท่านี้ พรุ่งนี้ได้เพิ่มไปอีกนิด ได้เพิ่มไปอีกนิด ได้เพิ่มไปอีกนิดนะคะ แน่นอนนะคะ สิ่งตรงนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาตัวเราต่อไปได้ เป้าหมายของทุกคนเนี่ยมีทุกคนเนี่ยอยากจะสำเร็จนะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนเนี่ยอย่ายอมแพ้นะคะ อย่าหยุดวิ่งนะคะ วันนี้เราวิ่งไม่ได้ก็ให้เราเดินเอา เดินไม่ได้วันนี้ก็ให้คลานหน่อย แต่เพียงแค่ว่าเราขออย่าหยุดเดินนะคะ ทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว